ครับก็สวัสดีทักทายท่านที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะทุกท่านทุกคนด้วย สังเกตไหมว่าเข้ามาปุ๊บนี่ทำให้ดูกันเลยว่าปัญหามันเกิด ใครที่เจอปัญหาเหล่านี้นะ อย่าเพิ่งตกใจนะ ก็ปัญหาก็คือว่า เข้าไปหน้า Explorer นะ Explorer ก็เนี่ยเข้า This PC อย่างเงี้ยนะฮะของ Windows 10 แล้วก็จะขึ้น แต่ไม่สามารถคลิกขวาได้เนี่ยพอคลิกขวาปุ๊บ ดับ รีบูต นะฮะ เราเรียกว่าเหมือนกับมันรีกลับมา อยู่หน้า Desktop แล้วจะหายหมดเลย บางคนตกใจเอ้าทำหายนะ เพราะงั้น บางคนก็ไปดูมาหลายที่มีคำแนะนำเยอะแยะไปหมดนะ วันนี้จะมาแนะนำนะฮะจะมาแนะนำลองดูวิธีนี้นะเพราะเราเคยใช้ได้ผลมาแล้ว เดี๋ยวจะพาดูวิธีนี้นะลองทำวิธีนี้ดูลองทำตามขั้นตอนเหล่านี้ดูนะฮะ เริ่มแรกก็เข้าไปที่ ตัวนี้นะฮะตัวค้นหาหรือว่าเข้าไปที่รันก็ได้นะฮะ ผมจะเข้าทางนี้แล้วกัน พิมพ์ REGEDIT อ้าวผิด ไม่ได้เปลี่ยนภาษาเอาใหม่ REGEDIT นี่แล้วก็เข้าไปที่ Regis นะฮะ Registry Editor นะฮะไปที่ บนนะฮะอันนี้ปิดก่อน HKey นะฮะ Classes Root คลิกเข้าไป นะฮะขึ้นมาเยอะแยะเลยนะฮะเลื่อนหาหายากแล้วก็ไปค้นหานะฮะไปหาตัว ที่เขียนว่า directory นะฮะ เพราะที่เราคลิกขวาตะกี้เนี่ยก็คือ directory เราคลิกไม่ได้นะฮะ เขียนว่า directory คือ di d i นี่ d i r ไล่ภาษาอังกฤษกันหน่อยนะ dir นี่เจอแล้วนะฮะ directory ตัวนี้นะฮะ ใส่เข้าไป ปริ้งแล้วก็ไปที่ background นะฮะ background ปิ้งไปที่ shell ex นะฮะ นี่คือตัวปัญหานะฮะตัวปัญหา ว่าเอ๊ะ มันคือยังไง เพราะงั้นแตกมันออกมาอีกทีหนึ่งนะฮะ shell ex ปิ้ง นี่นะฮะ ปุ๊บ เห็นไหมว่า ตัวเนี้ยนะฮะตัว context ตัวเนี้ยเมนู handler นะฮะ อ่านถูกเนาะ <laughs> ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเหมือนกันนะมันจะมีไอตัวแปลกปลอมเข้ามานะฮะนี่เห็นว่า NVCPL Desktop Context นะฮะตัวนี้เข้ามาทำไมมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะเพราะงั้นไอ้4ตัวที่อยู่เนี่ยจะเป็นไฟล์ sync ex เนี่ยเราเอาไว้นะ drive fs 28 หรือว่าall later เนี่ยก็เอาไว้ตัว new นี่ก็เอาไว้นะ work folder นี่ก็เอาไว้เพราะงั้นตัว nvcpl desktop context ตัวเนี้ย นะฮะ เอามันออกไปเพราะ มันถูกสร้างขึ้นมาโดยอะไรก็ไม่รู้ นะฮะพอคลิกขวา delete นะฮะ แล้วก็ตอบนะมันจะถามเราว่า confirm key delete are you sure to อะไรนะ <laughs> are you sure you want to permanently delete this key and all of its subkey นะฮะ เราอ่านกันแบบงูปลานะ snake snake fish fish หน่อยนึง มันก็คล้ายๆเราถามว่าเรามั่นใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่จะลบคีย์ตัวนี้ออกไปนะเราไม่ต้อง ลังเล ปุ๊บเลย นะฮะ แล้วก็ออกกลับมา ติ้งปิดเลยนะฮะไม่ต้องซีเรียสมากมายเข้าไปใหม่ดิ PC ลองใหม่ดินะฮะวิ่งมาแล้วคลิกได้แล้วนะฮะปิ้งคลิกได้แล้ว ปิ้งเนี่ยนะฮะ หวังว่าหลายท่านทำตามแล้วคงจะใช้ได้นะฮะก่อนจากกันไปก็ฝากช่องของแจ็คภัทรชัยไว้ด้วยนะฮะ อาจจะมีคลิปบันเทิงบ้างคลิปสอนบ้างคลิปอะไรบ้างก็เป็นสัพเพเหระ นะฮะดูแล้วเป็นประโยชน์ก็แชร์กันไปนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้กดถูกใจกันด้วยแล้วกันนะฮะสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ